กลับมานะฮะในช่วงที่2นี้นะเป็นเรื่องที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถนัดเลยเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับคือเมื่อไม่นานมานี้คุณสารีอองสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับเขาได้ไปสำรวจนะครับการใช้วัตถุเจือปนอาหารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซึ่งตามประกาศของทางอย.เนี่ยใช้ได้นะครับไม่เกิน 40 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลกรัมนะครับเขาก็ไปตรวจสอบดูโดยเฉพาะไปดูพวกน้ำตาลมะพร้าวไปดูตัวอย่างทั้งหมด 21 ยี่ห้อนะครับจากตลาดจากห้างสรรพสินค้าเจออยู่ 2 ยี่ห้ออาจารย์ฮะน้ำตาลมะพร้าว 2 ยี่ห้อที่มีสารฟอกขาว เกินกว่า 40 มิลลิกรัมต่อกิโลใช้ไป 72 มี 72 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลอีกตัวอย่างหนึ่งไม่มียี่ห้อนะครับก็เจอ 61 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลนะครับส่วนอีก 2 ตัวอย่างเนี่ยก็เจอสารฟอกขาวแต่ว่าปริมาณไม่เกินค่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้นะครับนี่แหละฮะน้ำตาลมะพร้าวก็ไปตรวจน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวคืออะไรอาจารย์
ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวก็คือต้นจากต้นมะพร้าวสิคะน้ำตาลมะพร้าวจะมาจากต้นมะม่วงได้ยังไงคะ
ใช่ ใช่เขาใช้ทำอะไรเขาใช้ทำประกอบอาหารอะไร
ถามน่าเกลียดคำถามไม่เคลียร์นะคะ
น้ำตาลมะพร้าวใช้ทำอะไร
คือต้นมะพร้าวนะคะ ที่ต่างบางจังหวัดนะคะเขาจะมีแบบดอกมะพร้าวเขาเรียกจั่นนะคะพอจากตรงนี้จะออกมาเป็นดอกๆแล้วก็จะกลายเป็นลูกตรงนี้เขาไปตัดนะคะแล้วก็จะมีน้ำเนี่ยหยดออกมาทุกวันทุกวันน้ำตรงนี้ค่ะเอาไปทำน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวมันหวาน
มันหวาน มันใช้แทนน้ำตาลได้
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเอากระบอกเนี่ยไปแขวนไว้เป็นกระบอกไม้ไผ่แล้วน้ำเนี่ยก็จะหยดลงมาแล้วเขาจะเอามาเทแล้วก็ไปแขวนต่อปาดใหม่แล้วก็ไปแขวนค่ะ
อ๋อ
ประมาณใกล้เคียงกับตาลตะโนดจะประมาณนี้นะคะทีนี้มันจะต้องมีเปลือกไม้ชนิดหนึ่งที่ใส่ลงไปที่ก้นกระบอกไม้เวลาน้ำตาลหยดหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำตาลบูดสองไม่ให้มันดำคล้ำตรงนี้ค่ะมันคือการฟอกสีก็มีซัลเฟอร์ไดออกไซด์
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเขาเลยใช้ไอสารฟอกขาวนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นบางยี่ห้อที่เขามาขายก็อาจจะเกิดจากวัตถุดิบเวลาพวกบรรดาชาวสวนที่เขาปาดน้ำตาลแบบนี้แล้วก็เอามาส่งก็อาจจะใส่พวกเปลือกไม้พวกนี้มากเกินไปหรือเปล่าเวลาเขาเอามา
อ๋อ
ทำให้มันแห้งแล้วก็เป็นน้ำตาลมันก็อาจจะมีมากขึ้นหรือไปใส่เติมขึ้นเด่นก็ไม่ทราบค่ะ
ใช่คือถ้าเกิดใช้มากเกินไปนะฮะเกินกว่าที่เขากำหนดเนี่ยอาจจะทำให้บางคนเนี่ยนะฮะท้องร่วงหายใจติดขัดบางรายเนี่ยหนักถึงกับเสียชีวิตได้
ใช่ก็ถึงบอกประเทศบางประเทศเขาไม่ยอมให้มีการส่งออกน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลอะไรจากบ้านเราเพราะยังไม่มีการรับรองเรื่องการใส่สารพวกนี้แต่พวกเราก็ใช้รับประทานกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราก็เอามาต้มอีกเอามาใส่โน่นใส่นี่เยันคิดว่าวิธีการใช้ของเรามันทำให้มันเจือจางไปค่ะคุณกนกคะ
เอาถ้าอย่างนี้อาจารย์ถ้าเกิดไปดูสินค้าบางอย่างที่สีมันดูดีดูผิดธรรมชาติมันก็ไม่น่าไว้วางใจอะสิใช่ไหมฮะ
ก็บางทีนะคะพวกเราก็เป็นคนเรียกร้องเองต้องการให้มันขาวอย่างนั้นขาวอย่างนี้วิธีการทำให้ขาวก็ต้องใส่สารฟอกสีบางอย่างถึงกับใช้คลอรีนในการฟอกสีให้ขาวนะคะแต่ทั้งหมดก็มีกฎหมายควบคุมนะคะถ้าใช้ในปริมาณที่ทางรัฐควบคุม เสร็จแล้วมันก็ไม่เป็นอันตรายสิคะ
เอางี้ดีกว่าท่านผู้ชมที่ชมยิ่งถกกนกซักอาจารย์บอกหน่อยวิธีแนะนำวิธีที่ไปซื้อน้ำตาลมะพร้าวหน่อยให้มีข้อสังเกตยังไง
สำหรับตัวอาจารย์เองนะคะอาจารย์จะพยายามเลือกซื้อน้ำตาลถ้าจะไปซื้อน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดหรือที่เขาเรียกทั่วไปกันว่าน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บแต่อาจารย์จะไปเลือกซื้อถึงแหล่งค่ะอาจารย์ซื้อทีหนึ่ง5 กิโล10 กิโลสำหรับใช้ส่วนตัว
แหล่งมันอยู่ไหนอาจารย์จะรู้ไหม
ก็สมุดต่างๆเนี่ยเขาเอาไปนอกสมุทรเพชรบุรีอะไรแถวนี้มีเยอะตาลโตนดอะดีๆจะหอมน้ำตาลมะพร้าวใหม่ๆจะหอมที่เขาทำใหม่ๆแล้วเราก็เอามาเก็บไว้ค่ะ
อ๋อตรงชานเมือง พอเข้าใจแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาตอบคำถามช่วงหน้าท่านผู้ชมครับครู่เดียวครับ
ค่ะ ตัวเดียนเองเดียนตอนเด็กๆเดียนไม่อ้วนนะคะเดียนตัวเล็กน่ารักมากเลยตัวนิดเดียวเอง
แล้วเหรอ
เดียนเพิ่งมาพองลงมาเมื่อตอน40 กว่าเอง
โอ้โหก็เป็นเวลาอะไร
ถ้าเดียนต้องทำงานเดินทางบ่อยแล้วเดียนหน้าต่างรถไม่ค่อยปิดหรอเดียนนั่งแล้วลมเข้าเดียนเลยอ้วน